ຂີ່ມາ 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 ແລ້ວກະໄປພຸ້ນເລີຍ ໄທ ທາງທີ່ຈະແລ່ນເຂົ້າໄປສຳເລັດແລ້ວລະ. ເພິ່ນຕິດໄຟເຍືອງທາງອີກ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ ToomTam on tour. ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງກັບ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ ຫຼືຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ເຂົ້າມາຕິดตามຊ່ອງ ToomTam on tour. ມື້ນີ້ຕູມຕາມຢືນຢູ່ທີ່ລາງລົດໄຟລາວໄທ ເຊິ່ງໂຕນີ້ຈະເປັນເຟສ 2 ເຊິ່ງຕໍ່ມາຈາກສະຖານີລົດໄຟທ່ານາແລ້ງ ແມ່ນຈະຢູ່ທາງດ້ານພຸ້ນເນາະ. ຫ່າງຈາກຈຸດນີ້ປະມານ 4 ເຖິງ 5 ກິໂລແມັດທ່ານຜູ້ຊົມ ກ່ອນຈະຂ້າມຂົວນ້ຳຂອງໄປສູ່ຝັ່ງໜອງຄາຍ ປະເທດໄທ. ຖ້າວ່າຈະເຂົ້າໄປສູ່ສະຖານີລົດໄຟລາວໄທແຫ່ງທີ 2 ແມ່ນຈະເຂົ້າໄປທາງດ້ານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຫ່າງຈາກຈຸດນີ້ກໍປະມານໝ່ອງປະມານ 3 ຫຼື 4 ກິໂລແມັດທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວຕູມຕາມເອງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປອັບເດດເຖິງຄວາມຄືບໜ້າ ສຳລັບສະຖານີລົດໄຟລາວໄທແຫ່ງທີ 2. ຕູມຕາມເອງກໍໄດ້ໄປອັບເດດຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍຄາວນະທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍຍັງມີຢູທູບເບີຫຼາຍຊ່ອງເພິ່ນກໍໄດ້ໄປຖ່າຍທຳໃຫ້ເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າກ່ອນຈະໄປສະຖານີລົດໄຟນັ້ນ ເຮົາມາເບິ່ງຈຸດນີ້ສາກ່ອນ. ຄວາມຈິງຈຸດນີ້ເຫັນແລ້ວແຕ່ດົນແລ້ວລະ ຈຸດນີ້ນະ ເພິ່ນເຮັດແລ້ວແຕ່ດົນແລ້ວລະ. ອັນຈະເປັນລາງລົດໄຟລາວໄທທ່ານຜູ້ຊົມ ຂຶ້ນມາໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນສະແຕນດາດຂອງອາຊຽນທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ຈະເປັນຢູ່ມາເລເຊຍ ຢູ່ໄທ ຢູ່ຫວຽດນາມ ຫຼືວ່າກຳປູເຈຍ ເພິ່ນຈະເຮັດລາງສະແຕນດາດ ກໍຄືຄວາມກວ້າງ 1 ແມັດທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ຖ້າເປັນລົດໄຟລາວຈີນ ແມ່ນມີຄວາມກວ້າງປະມານ 1 ແມັດ 34 ປາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍຈະປະມານນີ້. ອັນນີ້ຄືລາງລົດໄຟລາວໄທ. ດຽວຕູມຕາມເອງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປອັບເດດເຖິງຄວາມຄືບໜ້າຂອງສະຖານີລົດໄຟລາວໄທຢູ່ຈຸດພຸ້ນເນາະ ວ່າມີຄວາມຄືບໜ້າຫຼາຍໜ້ອຍສ່ຳໃດ. ຖ້າວ່າຈະໄປໄທແມ່ນໄປທາງດ້ານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອະນາຄົດນີ້ຈັກໜ້ອຍໂຄວິດຈາງແລ້ວ ເຮົາກໍສາມາດໄປມາຫາສູ່ກັນໄດ້ງ່າຍ. ກະຂີ່ລົດໄຟໄປເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ, ບໍ່ຈຳເປັນຈະໄປຂ້າມຢູ່ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທຢູ່ທ່ານາແລ້ງຢູ່ພຸ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ, ບໍ່ຈຳເປັນເລີຍ. ຂີ່ລົດໄຟອອກຕັ້ງແຕ່ສະຖານີຢູ່ຈຸດນັ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມ, ຂີ່ມາ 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 ແລ້ວກະໄປພຸ້ນເລີຍ, ຂ້າມຂົວນ້ຳຂອງ ອອກໄປສູ່ສະຖານີລົດໄຟຢູ່ໜອງຄາຍເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈ້ຳຂາອອກຢູ່ດ້ານນີ້ แล้วก็ไปจ้ำขาเข้าอยู่ด้านพุ่นสะดวกสบาย เอาเป็นว่า ToomTam เอง จะพาท่านผู้ชม ไปเบิงสถานีรถไฟลาวไทยว่ามีความคืบหน้าน้อยหลายส่ำใดแล้ว เอาเป็นว่าเราไปเบิ่งนำกันเลย เจ้าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ขี่รถลัดเลาะมาตั้งแต่พูนจุดพูนท่านผู้ชม ประมาณ 2 หา 3 กิโลเมตรได้เขาก็มาฮอดจุดที่ เห็น สถานีรถไฟลาวไทยอยู่ไกลๆพูนเลยเนาะ ทางด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นราง รถไฟที่เชื่อมต่อมา ทางด้านนี้จะเป็น ไฟสัญญาณ เพื่อจะฮู้เนาะว่ารถไฟ กำลังขับเคลื่อนกำลังมาหรือกำลังไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่ง ทางด้านพูนท่านผู้ชม ว่าจะมี คือแนวใด ซึ่งมาฮอดจุดนี้ รถไฟเพิ่นก็ได้มีการ สลับรางท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นรางที่เพิ่น เอาไว้สลับ เริ่มจากจุดนี้เห็นบ่ ปกติแล้วมันออกเข้าหรือว่า ไปไทย หรือที่เข้ามาเกียมสลับอยู่บอนนี้แหละ อันนี้แหละเป็นจุดสลับท่านผู้ชม แล้วก็ ผ่านมาตัวนี้ปุ๊บนี่ เพิ่นก็จะเฮ็ด รางสลับไว้เนาะ จะมี รางที่ จะสลับ สามรางด้วยกันท่านผู้ชม สามรางด้วยกัน นี่ ฝั่งนี้อาจจะเข้าไปสู่ สางขนส่งสินค้า ทางไปทางกลาง อาจจะแบบ ไป เข้าสถานี มันจะมีจุดที่ออกแล้วก็เข้าสถานีท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดหัวอ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ เพิ่นเฮ็ดอ้อม หัวอ้อมไว้ นี่ตัวนี้จะเป็นจุดที่เข้าหาโตสถานีแหละตัวนี้นะ ถ้ามาแต่ไทยอาจจะแบบว่า เข้ามาเครื่องกลางเลย ปึ๊บขี่ไปทางนี้ เข้าไป สู่สถานี นี่ตัวนี้เนาะมาแต่ไทยถ้าเส้นตัวนี้ท่านผู้ชมเส้นทางขอบนี่แม่นจะเป็นขาออกเนาะ ออกไปสู่ ประเทศไทยแม่นออกไปทางด้านนี้ ขานี่ ประมาณนี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้วเลยได้นี่นะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนี่ แน่นอนว่าอีกบ่โดนเพิ่นก็จะเปิดนำใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับช่วงนี้ก็แม่นสำหรับด่านเนาะเพิ่นก็มีการผ่อนผันแล้วก็สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย จักหน่อยเพิ่นก็สิกลับเข้าสู่สภาพปกติเนาะมีแต่พาสปอร์ตก็สามารถไปได้เลย ไกลเติบท่านผู้ชม ถ้าว่าจะไปฮอดสถานีท่าแล้งนี่ ความยาวประมาณ 7 กิโลเมตรท่านผู้ชม 7 กิโลเมตรจากสถานีแห่งนี้ ไปหาสถานีท่าแล้งก่อนจะข้ามขัวมิตรภาพลาวไทย ไปสู่จังหวัดหนองคาย แล้วก็ลงอยู่สถานีหนองคายก่อนจะต่อไปกรุงเทพสำหรับสถานีแห่งนี้นี่ซ่อง ToomTam เองก็ได้มาถ่ายหลายครั้งหลายคราว ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเนาะจนมาฮอดปัจจุบันนี้ เพิ่นก็จะมีการเตรียมพร้อมที่จะเปิดแล้วท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวลงไปทางลม มันจะบ่เสียงดัง นี่ท่านผู้ชม ลงมาแล้ว อันนี้จะเป็นรางที่จะแล่นเข้าไป อาจจะเป็นสางสินค้าบ่อย่างก็ตามแต่เนาะเพิ่นจะเฮ็ดรางเฉพาะ ผู้โดยสารจะบ่ได้มาขึ้นรางตัวนี้ท่านผู้ชมเพราะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเข้าซานศาลาเด้เพราะซานศาลามันอยู่จุดนั้นเนาะมันคนละเฟสกัน ทางด้านหน้ามันอยู่พุทธท่านผู้ชมทางด้านหน้า อันนี้ถ่ายแบบยาวๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลย ว่ามันเป็นคือจังไดเนาะท่านผู้ชมสำหรับป้ายสัญญาณต่างๆ แม่นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่เวียกงานตกแต่งเฮ็ดเวียกงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆทางด้านในก็จะมีความพร้อมในการรับใช้ให้การบริการให้แก่ผู้โดยสารสำหรับผู้ใดที่ไปไทยเนาะอนาคตบ่จำเป็นจะไปต่อคิวอยู่ที่ด่านเข้าออกเมือง อยู่ขัวมิตรภาพลาวไทยแล้ว อนาคตต่อหน้านี่ก็จะมาเข้าอยู่นี่เลยท่านผู้ชมนี่เข้าออกอยู่นี่เลย เข้าออกอยู่จุดนี้เลยติโถ ໃຫຍ່ໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ສູສີກັບສະຖານີລົດໄຟລາວຈີນເລີຍໄດ໋ນີ້. ພື້ນທີ່ກວ້າງຂວາງຂະໜາດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຈະບໍ່ເຂົ້າໄປທາງດ້ານໃນເນາະ ເພື່ອເປັນການລົບກວນ. ເຮົາກໍຈະຖ່າຍບໍລິເວນອ້ອມໆໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງ. ນີ້ກໍຈະມີປະມານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖ້າວ່າເປັນທາງດ້ານນີ້ນີ້ ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນເຮັດຮົ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໄດ໋. ນີ້ ຟາກພຸ້ນເພິ່ນກຳລັງເຮັດຮົ້ວຄືກັນ ຟາກພຸ້ນ. ນີ້ ເວລາທີ່ໄປຮັບສົ່ງຜູ້ໂດຍສານແມ່ນໄປທາງດ້ານພຸ້ນ. ໂອ້ ມາໃນຊ່ວງອາກາດຮ້ອນຄືຈັ່ງຊີ້ ກໍເພື່ອ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ. ມັນມີຄົນນອນຍາມເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຢູ່ຈຸດນັ້ນເຫັນບໍ່? ສຳລັບຄົນນອກນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົ້າປານໃດ. ກໍຖືວ່າເຮົາໄດ້ເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍມີໂອກາດໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ກັບທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງ. ນີ້ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ທາງດ້ານນີ້ຈະເປັນຄູຄໍຫ້ອງນ້ຳເນາະ. ເຮົາກໍຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຖ່າຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງທາງດ້ານໃນ ກໍຈະຖ່າຍບໍລິເວນອ້ອມໆນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຄືບໍລິເວນອາຄານຂອງສະຖານີລົດໄຟລາວໄທເຟສທີ 2. ນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນມີກຳມະກອນກຳລັງເຮັດວຽກຢູ່ ແຕ່ຕອນນີ້ ທາງນັ້ນຈະເປັນຄອງນ້ຳ ເພິ່ນຂຸດຄອງນ້ຳໄວ້ ແລ້ວກໍເຮັດຮົ້ວ. ສຳລັບຄົນນອກນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຂົ້າໃດ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ຍັງອີກວຽກງານຕົບແຕ່ງເລັກໆນ້ອຍໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຈະສຳເລັດແລ້ວລະ. ເພິ່ນຕິດໄຟເຍືອງທາງອີກໄດ໋ນີ້. ມັນບໍ່ແມ່ນໄຟເຍືອງທາງ ເປັນໄຟເຍືອງລາງ <laughs> ໄຟເຍືອງລາງເນາະ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຈະເປັນແຄມຄົນງານທ່ານຜູ້ຊົມ ມີຄົນເຝົ້າຄັກແນ່ເດ້. ໂອເຄ ບໍລິເວນອ້ອມໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຊິປະມານນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.